สวัสดีค่ะ กิฟต์อัญชิสาเลียวไพโรธค่ะ กลับมาพบกันในรายการเกษตรคุณภาพ รายการที่คัดสรรสินค้าทางด้านเกษตรกรรมที่มีคุณภาพ เพื่อเป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับพี่น้องชาวเกษตรกรไทยนะคะ และรับรองเลยค่ะว่าเราจะมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับพี่น้องชาวเกษตรกรอย่างแน่นอนนะคะ วันนี้ทางรายการเกษตรคุณภาพของเราได้รับเกียรติจากบริษัทแกตเอนเตอร์เทรดจำกัด เป็นบริษัทที่มุ่งมั่นในการสร้างสินค้าสร้างผลิตภัณฑ์ที่จะช่วยแก้ไขปัญหาต่างๆของพี่น้องชาวเกษตรกรไทยนะคะ โดยการที่จะมุ่งเน้นในเรื่องของการลดต้นทุนการผลิต แล้วก็ยังเห็นผลเร็วอีกด้วยค่ะ วันนี้รายการของเราจะมาร่วมพูดคุยกับคุณวิษณุพงษ์เสวตกมล กรรมการผู้จัดการบริษัทแกตเอนเตอร์เทรดจำกัดค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับคุณกิฟต์ครับ
ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่รายการเกษตรคุณภาพค่ะอยากให้คุณวิษณุพงษ์ช่วยแนะนำตัวสักเล็กน้อยอีกสักครั้งหนึ่งค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับผมวิษณุพงษ์เสวตกมลนะครับกรรมการผู้จัดการบริษัทแกตอินเตอร์เทรดนะฮะซึ่งเป็นผู้นำเข้าสินแร่ภูเขาไฟซึ่งทำมาจากลาวาภูเขาไฟประเทศอินโดนีเซียประกอบกับสารอาหารบำรุงทางใบทุกชนิดนะฮะซึ่งเราเน้นในส่วนของการเป็นออร์แกนิกนะฮะลดการต้นทุนของพวกการใช้ยาเคมีฆ่าแมลงต่างๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ อยากให้คุณวิษณุพงศ์พูดถึงในเรื่องของผลิตภัณฑ์ที่จะใช้ในการดูแลอ้อยตั้งแต่เริ่มกระบวนการผลิตจนถึง
ครับ
เก็บเกี่ยวผลผลิตเลยค่ะ
ครับก็อย่างที่เรียนนะฮะว่าในส่วนของการปลูกอ้อยถือว่าเป็นพืชไร่พืชเศรษฐกิจตัวหนึ่งของประเทศไทย
ค่ะ ค่ะ
นอกจากข้าวอ้อยกับพวกยางพาราหรือปาล์มต่างๆซึ่งพืชไร่ต่างๆเหล่านี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่เกษตรกรไทยเองมีการเพาะปลูกกันเยอะมาก
ค่ะ ค่ะ
ฉะนั้นอ้อยเนี่ยผลผลิตตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำเองก็ดีคือตั้งแต่การปลูกอ้อยนะฮะ การเก็บเกี่ยวผลผลิตถึง การบีบน้ำตาลมาเป็นวัตถุดิบแล้วเป็นอาหารแล้วก็ยังได้ผลผลิตเหลือใช้เช่นกากน้ำตาลนะฮะโรงไฟฟ้าโรงงานน้ำตาลโรงอ้อยต่างๆก็สามารถผลิตกระแสไฟฟ้า
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เศษจากชานอ้อยก็สามารถผลิตไม้อัด MDF นะฮะแล้วก็โอ้ย
ค่ะ
product มันเยอะมากครับคุณกิฟต์ฮะ
ค่ะ
ฉะนั้นการเก็บเกี่ยวรวมถึงการเพาะปลูกอ้อยเองก็ดี
ค่ะ
มันเป็นเศรษฐกิจหลัก ของประเทศ ฉะนั้นการที่ผมเอาสินค้าหลาย ๆ ตัวเข้ามาแนะนำเกษตรกรเนี่ยเป็นการในส่วนของการลดต้นทุนให้เกษตรกรนะฮะลดการใช้เคมีภัณฑ์นะฮะแต่ผลผลิตที่ออกมาจะทำยังไงก็ให้เกษตรกรเขามีผลผลิตที่ดีนะฮะแล้วมีของที่มีคุณภาพมากขึ้นให้เกษตรกรเขาเลือกของใช้ที่มีประโยชน์ครับ
ค่ะ ค่ะ และสำหรับหลายๆท่านนะคะก็อาจจะอยากจะทราบในเรื่องของประโยชน์ในการใช้สินแร่ชีวภาพตราลาวาภูเขาไฟในการปลูกอ้อยค่ะ
ครับ ครับจริงๆแล้ว ผมอยากให้เกษตรกรเลือกใช้สินค้าที่มีคุณภาพ
ค่ะ
นะฮะสินแร่ตัวนี้เป็นสินแร่ที่นำเข้าจากอินโดนีเซียนะฮะมันเป็นเหมืองนะฮะตรงนี้หลังจากการใช้เองเราจะให้เกษตรกรเนี่ยนะฮะทดสอบการใช้ง่ายๆโดยใช้ปุ๋ยเคมีเนี่ยจากเดิม30กิโลถึง50กิโลต่อไร่ต่อครั้งนะฮะเราใช้แร่ตัวนี้ผสมเลยนะฮะโดยอัตราการใช้เองจะใช้แร่10กิโลบวกกับปุ๋ยเคมี10กิโลนะฮะฉะนั้นอ้อยเนี่ยเวลาปลูกมาแล้วเนี่ยไม่ว่าอ้อยปลูกใหม่หรืออ้อยตอเนี่ยนะฮะเกษตรกรจะคลุกเคล้าคู่กับปุ๋ยนะฮะแล้วเวลาใช้เนี่ยคุณจะเห็นว่ากาบใบอ้อยเนี่ยสมบูรณ์นะฮะการแตกกอก็ดีนะฮะแล้วก็ที่สำคัญการใช้แร่ตัวนี้นอกจากต้นทุนเราลดลงแล้วนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ้อยจะพุ่งตัวดีดตัวสูงขึ้นมาก ใบจะเขียวงามนะฮะฉะนั้น
ค่ะ
หลายๆตัวที่เกษตรกรไปใช้เนี่ยเรากล้าทดสอบให้เกษตรกรเห็นนะฮะเรื่องของผลผลิตต่อไร่นะฮะจากเคยได้ 12-13 ตันสามารถผลผลิตออกมาได้ประมาณ 18-25 ตันต่อไร่
อืมค่ะ
นะฮะแล้วก็ในส่วนของค่าความหวานเองก็ดีนะฮะปกติอยู่กันที่10นะฮะสามารถดีดตัวมาถึงประมาณ 12 จุดถึง 13 จุด
อืมค่ะ
ฉะนั้นคนปลูกอ้อยเนี่ยจะรู้ดีว่าปลูกอ้อย1น้ำหนักต่อไร่ต่อตันได้เท่าไหร่ ข้อ2คือค่าความหวานหรือชาวบ้านเขาเรียก CCS นะฮะถ้าเรายิ่งมีค่าความหวานสูง นะฮะโรงงานน้ำตาลก็จะให้เพิ่มอีกจุดละนะฮะจุดละประมาณ60 บาท ฉะนั้นจากเคยได้10 จุดจะกลายมา12 จุด 13 จุดก็สามารถเพิ่มรายได้เข้ามาอีกตันละ
อืม
200-300 บาท
ค่ะ
ครับ
อืมแล้วอย่างในเรื่องของการปลูกอ้อยเนี่ยเรามีวิธีหรือว่ามีเทคนิคพิเศษยังไงบ้างคะ
การปลูกอ้อยจริงๆแล้ว เน้นกันจริงๆนะฮะผมก็เหนื่อยแทนเกษตรกรในการใช้ปุ๋ยเคมีนะฮะเพราะปุ๋ยเคมีเป็นปัจจัยหลักของเกษตรกรข้อ2ก็คือเรื่องของโรคแมลง
ค่ะ ค่ะ
นะฮะในส่วนของการปลูกนะฮะอย่างที่ผมเรียนจะเคยใช้ปุ๋ยเคมีกัน 2-3 กระสอบต่อไร่ต่อครั้ง
ค่ะ
เราจะลดให้เกษตรกรลดลงคือใช้ปุ๋ยเคมีแค่10 กิโลต่อไร่บวกกับแร่10 กิโลฉะนั้นต้นทุนเขาลดแล้ว นะฮะส่วน step ต่อไปก็คือเรื่องของผลผลิตเรื่องของค่าความหวานเรื่องของน้ำหนักอ้อยนะฮะความสมบูรณ์ของอ้อยเองก็ดีการใช้แร่ตัวนี้นะฮะมันจะทำให้อ้อยพุ่งตัวแล้วก็มีค่าความหวานสูงนะฮะแล้วก็ลดต้นทุนเรื่องของยาฆ่าแมลงด้วยฉะนั้นแปลงไหนที่เกษตรกรใช้นะฮะจะเห็นว่าแปลงเหล่านั้นจะไม่มีเรื่องของหนอนเจาะลำต้น
อืมค่ะ
นะฮะซึ่งเป็นปัจจัยที่มาทำลายเรื่องผลผลิตของคนปลูกอ้อย
อืมค่ะ ค่ะ
นะฮะซึ่งยาเคมีต่างๆที่ใช้นะฮะมันตกลิตรละประมาณ 300-400 บาท
ค่ะ
นะฮะเราประหยัดต้นทุนแต่ละจุดไม่ว่าปุ๋ยเคมีเองก็ดียาฆ่าแมลงก็ดี นะฮะตรงนั้นเกษตรกร ผมว่า คือมันเป็นเทคนิคการปลูกจริงๆเพราะในอ้อยเองก็ดีเนี่ยในอ้อย1กิโลเกษตรกรไม่ทราบลองหาข้อมูลดู อ้อย1กิโลจะประกอบด้วยซิลิก้าหรือซิลิคอนนะฮะอยู่ในลำตัวอ้อยเองเกือบ
อืมค่ะ ค่ะ
30% ฉะนั้นการใช้สินแร่ตัวนี้ซึ่งมีซิลิก้าสูงมากเกือบ 68% เราเอาสินแร่ซึ่งเป็นธรรมชาติแท้ๆซึ่งตอนนี้ในเมืองไทยปลอมกันเยอะมาก
ค่ะ
สินแร่ตัวนี้จะไปเสริมบำรุงต้นอ้อยนะฮะไม่ว่าเรื่องระบบรากขาวนะฮะการแตกกออวบใหญ่ตาสมบูรณ์
อืมค่ะ ค่ะ
ฉะนั้นคนที่เป็นเกษตรกรปลูกอ้อยจริงๆเขาจะเห็นเองนะฮะว่าผลผลิตออกมาเฮ้ยมันมีสีสัน
อืมค่ะค่ะ
อ้อยใบเขียวไหม
ค่ะ
ถ้าอ้อยใบเขียวหมายความว่าการเจริญเติบโตมันสมบูรณ์ดี
ค่ะ
นะฮะไอ้พวกใบเหลืองเนี่ยละลายน้ำเอาแร่ละลายน้ำฉีดทางใบได้เลย
อืม
นะฮะครับ
ค่ะค่ะแล้วอย่างเมื่อกี้ที่คุณพี่วิษณุพงศ์พูดถ้าเป็นของปลอมเนี่ยเขาจะมีผลต่อผลผลิตไหมคะ
ครับ คือคำว่าของปลอมผมนะฮะอย่างที่เรียนว่าตอนนี้คือแร่ตัวนี้มันจะมีสีเขียวโดยธรรมชาติ
ค่ะ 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 ค่ะ
สามารถกินได้
ค่ะ
นะฮะไปทดสอบในการละลายในโค้กหรือเป๊ปซี่ก็ดีนะฮะความเป็นกรดในฟองจะหายหมด
ตัวนี้
ครับตัวแร่ตัวนี้
อ๋อค่ะค่ะ
นะฮะแล้วก็ของปลอมในส่วนใหญ่ตอนนี้จะเอาเป็นเม็ดที่ผลิตในเมืองไทยเนี่ยแล้วมาย้อมสี
ค่ะค่ะ
นะฮะใส่เป็นสีเม็ดออกมาสีเขียวเหมือนกันเลย
อ๋อ ค่ะ
แต่เวลาละลายน้ำเองผมได้บอกเกษตรกรหลายคนว่าละลายน้ำใส่มือดูจะมีการแตกสีเป็นวงวงวง
ค่ะ อืม
ฉะนั้นเกษตรกรก็โดนหลอกนะฮะคือเวลาไปใช้จริงๆมันไม่เกิดอะไรขึ้นแต่ข้อเสียนั้นก็คือทำให้ดินดานดินแข็ง
ค่ะ ไม่เห็นผลค่ะ
ที่ว่าจะดีก็ไม่ดีจะทำให้แบบมันหนักไปกว่าเก่าอีก
อืม ค่ะ
นะฮะก็เป็นปัจจัยอย่างหนึ่งที่จรรยาบรรณของผู้ผลิต
ค่ะค่ะ
ผู้ขายเองซึ่งแสวงหากำไรแล้วก็เอาสินค้าอะไรก็ดีที่ว่ามาใช้เกษตรกรแล้ว กำไรคุณได้แต่เกษตรกรอยู่ไม่ได้
อืม
นะฮะตอนนั้นเราก็เป็นห่วงเกษตรกรส่วนหนึ่งครับ
ค่ะและสำหรับในประเทศไทยนะคะเคยมีเกษตรกรรายใดที่นำสินแร่ชีวภาพไปใช้ในการเพาะปลูกอ้อยแล้วมีเขาเรียกว่าผลตอบรับกลับมายังไงบ้างคะ
ครับ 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 ครับก็จากที่เราเป็นผู้นำเข้าตัวสินแร่ลาวาภูเขาไฟเนี่ยนะฮะมามากกว่า15
ค่ะ
ปีซึ่งเกษตรกรที่เอาตัวแร่นี้ไปใช้
ค่ะ
นะฮะหลายพื้นที่
ค่ะ
ครับเช่นในส่วนของที่อำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิคุณแม่จัดแซ่อึ้งนะฮะซึ่งปลูกอ้อยเองในหน้าโรงงานน้ำตาลภูเขียวเลยนะฮะมีพื้นที่อยู่เกือบ 1,500 ไร่ถึง 2,000 ไร่
ค่ะ ค่ะ
นะฮะคุณแม่ใช้ไอตัวสินแร่ภูเขาไฟคลุกกับปุ๋ยเนี่ยฮะประโยชน์การใช้สินแร่ภูเขาไฟมันมีประโยชน์ยังไงได้ไหมคุณแม่
อ๋อประโยชน์เรา เราใส่สินแร่นะคะ
ครับ
ใส่จนช่วงปลูกก็ใส่แล้วก็ใส่ช่วงกบร่องก็ใส่
ครับ
ค่ะอ้อยมันจะแข็งแรงค่ะมันจะเขียวค่ะ
ครับแต่กอดีให้คุณแม่
แต่กอดีค่ะ
ครับแล้วก็ใบเขียวงาม
ค่ะ ใบเขียวงาม
นะฮะแล้วก็
ค่ะ ไม่มีโรค
ไม่มีโรคแล้วก็ที่สำคัญคือค่าผลผลิตต่อไร่ก็
จ้ะ
ประมาณเท่าไหร่คุณแม่
เอาตอนนี้มันขึ้นตอนนี้ขึ้นไป18 ตันละ
ครับต่อไร่นะฮะ
จ้ะใช่
แล้วก็ในเขตของอำเภอหันคาจังหวัดชัยนาทนะฮะ
ค่ะ
คุณแม่เล็กนะฮะ คุณแม่เล็กนี่ชื่อโสวนีสุวรรณสถิตนะฮะนี่ก็ปลูกอ้อยรายใหญ่นะฮะที่ ในส่วนของหนองไม้แก่นนะฮะ
ค่ะ
อำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยก็พื้นที่ที่ปลูกก็ประมาณ 2,000 ไร่ 3,000 ไร่เช่นกัน การใช้เราก็ส่วนใหญ่ก็เอาปุ๋ยกระสอบหนึ่งแร่2 กระสอบ
จะ ปนกัน
ครับ
ลองซื้อเวลาปลูกอ้อย
ครับ ครับ แล้วเรื่องของหลังจากเก็บเกี่ยวคุณแม่แร่ตัวนี้มันมีประโยชน์ยังไงคุณแม่หลังจากใช้
คือตอก็ อยู่ได้นานนะหลายปีกว่าจะรื้อ
ครับ ครับ
มันทน
ทนนะ
แรงดี
ครับทั้งอ้อยปลูกใหม่อ้อยตัดเรียกอ้อยตอแล้วนะฮะตัดอย่างน้อยได้สัก
ค่ะ
3-4 ชุดแล้ว
ค่ะ4-5 ตอได้ตอนนั้น
ครับ ผลผลิตนะคุณแม่
ดี
ครับแล้วคุณแม่ให้ความคิดเห็นแร่ยังไง
เป็นของที่มีประโยชน์ต่อชาวไร่มาก
ครับ ครับ
ลดต้นทุน
ครับ
ทำให้พืชผลเจริญดีและความหวานดีสำหรับชาวไร่อ้อย
ครับ ครับนะฮะนอกจากนี้ก็มีพื้นที่การปลูกเยอะแยะมากนะฮะไม่ว่าคุณตุ๊กเองคุณมยุรีเองหรือท่านรองผู้กำกับที่อำเภอบึงนางราง
ค่ะ ค่ะ
นะฮะการใช้แร่ตัวนี้นอกจากผลผลิตที่ เราสร้างชื่อจากคนใช้1คน2คนเพราะอะไรครับเพราะว่าแต่เดิมในการทำตลาดผมเนี่ยมันสินค้านี่มันหลากหลายมากในประเทศฉะนั้นการใช้สินแร่ตัวนี้เราเจาะตลาดจากคนใช้นะฮะ
ค่ะ
ซึ่งเป็นแคมป์ใหญ่ๆ
ค่ะ
นะฮะจังหวัดหนึ่งที่ปลูกระดับ 1,000-2,000 ไร่นี่ไม่ธรรมดาฉะนั้นโรงงานน้ำตาลเขาจะมีในส่วนของตั๋วนะฮะมีโควต้าอ้อยของเขาอยู่แล้วฉะนั้นเกษตรกรที่ใช้แร่ตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะเป็นกระแสปากต่อปาก
อื
นะฮะเพราะว่าหลายๆคนอาจจะมีพื้นที่อ้อยปลูก100
มค่ะ
ไร่200 ไร่แต่เมื่อไหร่ที่เราทำกระแสให้เขาเห็นความเป็นจริงในส่วนของการใช้แร่เนี่ยใช้แล้วเห็นผลจริงฉะนั้นคนที่เขาปลูกพื้นที่เยอะๆอย่าง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
1,000-2,000 ไร่เนี่ยเขาจะบอกต่อเกษตรกร
อืม ค่ะค่ะ
ซึ่งมีเขาเรียกว่าเขายังมีลูกไร่อยู่ในมือ ฉะนั้นลูกไร่ที่เห็นผลผลิตอ้อยออกมาต้นทุนการปลูกลดลงการใช้เคมีลดลงนะฮะนั่นก็เป็น ประสิทธิผลของตัวแร่นะฮะนอกจากนี้เราก็จะมีพวกอาหารเสริมบำรุงทางใบนะฮะพวกไก่ทองนะฮะฉีดบำรุงทางใบได้ด้วย
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมคะหลังจากที่เราได้คุยกับคุณวิษณุพงศ์กันไปแล้วนะคะเราก็ได้รับความรู้มากมายเลยทีเดียวเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะเรายังกลับมาพูดคุยกันต่อในหลายๆปัจจัยเลยนะคะที่ในการใช้ในการปลูกอ้อยเพื่อเพิ่มผลผลิตที่ดีที่มีคุณภาพสักครู่ค่ะ
ครับ